เรียงรายกันอย่างกระดอกไม้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆเกือบเที่ยงจากสวีเดนนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาเก็บเห็ดดำป่าท้ายหมู่บ้านค่ะ เอ๊ะเดี๋ยว ถ้าช่วงไหนตัดก็จะใส่ตะกร้าดำเลย ในตะกร้าดำตัดขาแล้ว อันไหนยังไม่ได้ตัดขาก็คืออาจจะมี ตัดเลยทีเดียวหรือว่าถอนมาแล้วค่อยตัดเนาะ ถ้าเกิดว่าตัดเลยแบบนี้ก็จะใส่ตะกร้าดำ แต่ถ้าถอนมาก่อนก็จะใส่ตะกร้าสานก่อนนะ มันจะได้ไม่ปนกัน สวยไหมคะเพื่อนๆ ใส่เห็ดเหลืองนะ เห็นตัดออกเยอะก็แสดงว่าส่วนที่ตัดออกเนี่ยอาการมันไม่โอเคนะ มันออกอาการไม่โอเคแล้วนะ มีเวลาเก็บประมาณเดี๋ยวนะ ตอนนี้ประมาณ 11 โมงเนาะ เก็บประมาณถึงเที่ยงครึ่งนะคะเนาะมีเวลาเก็บประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งค่ะคลิปนี้ เอา มันเด้งตามออกมา ไม่ยอมเข้าตะกร้าค่ะ อย่างกระดอกไม้นะ อุ้ย อุ้ยเพิ่งกินข้าวมา แน่นมากแน่นท้องมาก กินเยอะไปหน่อย เดี๋ยวนี้เวลาจะเข้าป่าก็จะกินข้าวก่อนนะ เพราะว่าบางทีอะที่ผ่านมาน่ะ ไม่กินอะไรไงคือ คิดปุ๊บก็มาปั๊บมาถึงเดินได้แป๊บเดียวหมดแรง เพราะฉะนั้นรู้ตัวละ รู้ตัวแล้ว ว่าเวลาเข้าป่าเนี่ยไม่มีแรงเดินนะถ้าไม่กินข้าวเนี่ย ก็ต้องกินข้าวก่อนกินข้าวผัด ผัก <laughs> กับน้ำพริก แจ่วบอง อันนี้ยังไม่ใหญ่ อันนี้ขาเล็ก บางรุ่นขาอวบบางรุ่นขาเล็กขาเรียว นี่ค่ะ ทางนี้ก็มี โหนี่ รุ่นเนี้ยสวย ขาอวบขาใหญ่แล้วก็ดอกก็ หยักๆเหมือนดอกไม้นะ ดอกเขามีลักษณะเหมือนดอกไม้ เห็ดดำโตเต็มที่นะ ใหญ่ด้วยเห็นไหม ยังกระดอกไม้เลย อ้าวลืมเอาตะกร้ามา <laughs> ลืมถือตะกร้ามาด้วย กลับไปวางก่อนแล้วค่อยไปหยิบตะกร้ามา วางไว้ตรงนี้นะ แล้วเราก็ <laughs> เอาตะกร้า เก็บใส่เก็บใส่นะเอาขาตั้งกล้องออกไป เพื่อความรวดเร็ว ถอนใส่ถอนใส่ในตะกร้านี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยว ตัดขาทีเดียว ทีนี้ กลับมาทางนี้ค่ะ เมื่อกี้ เห็นอยู่นะเห็ด นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ มันอยู่โอ้โหนี่ไงเต็มเลยเนี่ย โอ้ยเลอโทษที ขอโทษจริงๆค่ะ โอ้ยไม่ได้ตั้งใจ นั่งทับท้องตัวเอง กินข้าวเยอะ แน่นท้อง อุ้ย มาแค่นี้ก่อน เอาแตกหมดเลย โอ้ เยอะมาก สวยทุกดอก กิ่งไม้ออกก่อน โอ้เต็มเลยเนี่ย โอ้ย ท้องก็ร้อง ปากก็เรอ เก็บเห็ดหลังกินข้าว <laughs> ไม่เก็บก็กลัวไม่มีไม่กินข้าวมาก็กลัวไม่มีแรงเดิน พอกินข้าวมาก็แน่นท้อง อันไหนไม่เก็บดอกไหนไม่เก็บเว้นไว้ก็แสดงว่าเขาออกอาการไม่ดีนะ คือเพื่อนๆมองผ่านจออาจจะไม่เห็น แต่คนเก็บเห็ดมองเห็นก็เลยไม่เก็บนั่นเอง แต่ก็มีบางทีที่มองไม่เห็นจริงๆก็มีนะ แต่โดยรวมก็เกิดจากความตั้งใจที่จะไม่เก็บนั่นเอง อาจจะเล็กเกิน หรืออาจจะ เริ่มเน่าเริ่มเสียอะไรเงี้ย โอ้ย <laughs> หญ้าบัง ไอ้ที่เพิ่งเกิดมาอย่างเล็กๆโอ้ยนะ เห็นไหม หลุดมาแต่หมวก ไอ้ที่เพิ่งเกิดมาเล็กๆก็เต็มเลยนะ โห งามมากครับ เท แล้วก็ตัดขา กลุ่มนี้เมื่อกี้เก็บไม่โดนนะ เดี๋ยวตัดขาเสร็จเราจะเก็บ ทีนี้ มาเก็บกอนี้ เมื่อกี้เก็บไม่โดน หวานนั่นเนี่ย นี่ เฮ้ยหัวยังแข็งอยู่ ไม่ได้เอามีดมาใช้กรรไกรตัดเอา ขาไม่โดน ขายังดีอยู่ไม่มีร่องรอยการเจาะของหนอน ยังไม่แก่ด้วย เอาค่ะ ป๊าด กว่าจะเจอก็เหยียบเข้าไปแล้ว นั่น 2-3 ดอก4 ดอกตรงนั้นเหยียบเรียบร้อย แล้วค่อยมาเจอคือดอกใหญ่มากเลยนะ โอ้โห ใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทั้งใหญ่และสวยเกิดตรงหญ้ามอส นี่ แบบนี้ต้องพยายามเอามาให้หมดทุกดอกนะ ยกเว้นว่ามันจะเล็กเกิน เมื่อกี้ดูดิ ไม่เห็นน่ะ เหยียบไปแล้วอะแต่ว่าดอกอะได้อยู่ ขาโดนเหยียบสะแบนเลย นี่ อันนี้ถอนกองตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวจะตัดขาตรงนี้เลย ป๊าด อุ้ยอันนี้ก็โดนเหยียบไปเมื่อกี้ก็ได้ดอกมาก็ยังดี โอ้โหนี่อีกนี่เต็มเลยอันนี้ต้องทำอีกกองหนึ่งแล้วล่ะ ต้องทำกองใหม่แล้วล่ะ คิดว่าเก็บกองนี้เสร็จก็ได้เวลากลับบ้านแล้วโอ้โหเมื่อกี้เหยียบอ่ะดูดิ เก็บมาก่อนเดี๋ยวเผื่อตกแต่งเผื่อมีดอกที่ตกแต่งได้อยู่ นี่นะได้กองหนึ่ง คือหมวกเขาไม่ใหญ่มากนะแต่ขาเนี่ยใหญ่ใหญ่อะ อันนี้เพิ่งขึ้นยังเล็กอยู่ เอาไว้ก่อน ยังเล็กอยู่เอาไว้ก่อน โอ้ยขี้สัตว์ป่าค่ะกวางแอ้หลี นี่นี่อีกนี่อุ้ยดอกเล็กดอกใหญ่ เลือกเอา เมื่อกี้น่าจะถือตะกร้า ถอนใส่ ตอนแรก ไม่เห็นไง ไอ้ดอกที่อยู่รอบๆเนี่ยรอบนอกเนี่ยไม่เห็นไง วางตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าเห็ดมันยังไม่หมดเลย นี่ดอกเบลเลอร์เลยเห็นไหม นี่ แล้วก็ในนี้อีกนี่ อุ้ยในนั้นอีก นี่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 เห็นไหม ขายาวมาก ขายาวมากๆเลย เกิดตรงหญ้ามอส นุ่มมากเลยนะแถวเนี้ย เดี๋ยว คิดว่าน่าจะมีอีกนะ บริเวณเนี้ย มีเยอะแยะเลย แต่ว่าเดี๋ยวเลือกเอาดอกใหญ่ ขี้กวางมูสอีกละ ว้าย ตรงนี้อีก <laughs> ตรงนี้อีกหนึ่งช่อ ขอไปด้วย ขอไปด้วย นี่ค่ะ ป้า ทีนี้เราจะไปตัดขากัน อุ้ย ยังไม่หมดง่าย แต่ว่าเอาแค่นี้ เอามาแค่นี้ก่อน ตัดขาก่อน อุ้ย เดี๋ยว ตรงนี้อีกนี่ เห็นไหม เมื่อกี้ดึงไม่โดน ถอนกองนะตอนนี้ เพราะว่า ตะกร้าเล็กเนี่ย เมื่อกี้พอดีไปเจอเห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดขาส้ม แล้วก็เห็ดอะไรอีกอะ เห็ดปลวกมาอย่างละดอก ตะกร้าเล็กเลยไม่ว่างแล้ว ก็เลยต้อง เก็บกอง ถอนกอง บนพื้นเลย แล้วก็เดี๋ยวตัดขาเลย เต็มเลยนี่ ขาก็ยาวยาว ยังกระดอกไม้ช่อหนึ่งนะ แต่ไม่ใหญ่นะ ขาไม่อวบ นี่ค่ะ ผลงานคลิปนี้ค่ะ เกือบเต็มตะกร้าใหญ่ ในตะกร้าเล็กก็มีเห็ดรวมนะ เหลือง ผึ้ง ปลวก ขาส้ม นิดหน่อย ต้องกลับแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ 25 นาทีค่ะ จะต้องทำงานละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ